จังหวัดระยองเปิดกิจกรรม Kick Off การรณรงค์จังหวัดระยองปลอดภัยควบคุมวินัยจราจร สร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี หยุดก่อนทางม้าลายสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การรณรงค์จังหวัดระยองปลอดภัย ควบคุมวินัยจราจร ร่วมกับการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการใช้ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี หยุดก่อนทางม้าลาย และการรณรงค์จังหวัดระยองสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งทางจังหวัดระยองนั้นก็นะครับมีการรณรงค์เรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมรับมอบหมวกกันน็อกจากบริษัท Honda ปิยะ สามร้อยสี่สิบ ใบ แล้วก็รับมอบจากบริษัท เอส ซี จี Chemical อีก หนึ่งร้อยสามสิบ ใบ พร้อมกันนี้ยังส่งมอบให้กับตัวแทนเยาวชน สิบสี่ คน มีพิธีมอบโล่เกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกิจกรรมรณรงค์เชิงสัญลักษณ์ การใช้ทางม้าลาย การใช้ทางข้ามอย่างปลอดภัย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็นี่ครับตามภาพครับจูงมือน้องๆหนูๆเด็กๆครับเดินข้ามทางม้าลายเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มีการปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย หรือว่าหมวกกันน็อกนี่แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีส่วนราชการภาคเอกชน ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็นักเรียนในพื้นที่เข้าร่วมเต็มไปหมดครับ